หมวดที่1คณะกรรมการนะครับคณะกรรมการเขาเรียกอย่างหนึ่งว่าคณะกรรมการ วิธีปฏิบัติราชการปกครอง ประกอบไปด้วยประธานคนหนึ่งนะครับประธานคนหนึ่งปลัดนายกนะครับปลัดนายกรัฐมนตรีปลัดกระทรวงมหาดไทยพวกนี้นะครับแต่สิ่งที่เขาอยากจะเน้นนะครับผู้ทรงคุณวุฒิอีกไม่น้อยกว่า5คนแต่ไม่เกิน9คน นะครับ รัฐมนตรีมาตรา8ให้กรรมการซึ่งคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งมีวาระดำรงตำแหน่งคราวละ3ปี นะครับพวกนี้มันเป็นรายละเอียดที่เราต้องไปเก็บนะครับรายละเอียดที่เราไปเก็บ นะครับแล้วทีนี้เห็นไหม เขามีองค์คณะเรียบร้อยแล้วปุ๊บองค์คณะเขาก็จะมาบอกว่ามีหน้าที่อะไร โอเคนะให้โครงสร้างนะฮะ1จะเป็นพวกเกี่ยวกับอะไรครับนิยามศัพท์2อะไรครับ องค์คณะ3หน้าที่ขององค์คณะนี่การอ่านพระราชบัญญัติ นะครับ